ปกปิดดีมากแต่ว่าผิวไม่ได้ดูหนาเลย อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นนะคะให้ผิวสวยอะไรแบบนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่แป้งพัฟแต่เป็นรองพื้นเนื้อครีมแบบตลับนะคะ พอเปิดมาก็จะเจอรองพื้นอยู่ตรงนี้ คือ feel มันก็คล้ายๆ cushion นะ
เป็นของแบรนด์ covermark ตลับม่วง ชื่อรุ่น Flawless Fit อันนี้ใช้สี เอฟ เอ็น สามสิบ ค่ะ
คือดีใจมากเพราะว่าเลือกสีมาถูก อันนี้มันจะมีความ neutral ติดอมชมพูนิดนึง แล้วก็ไม่เหลืองเกิน แค่เราแตะที่รองพื้นแล้วก็มาวนๆตรงนี้ ปาดที่ผิวอย่างนี้ได้เลย เนี่ย เห็นปะว่าแบบมันเนียน มันกลืนติดกับผิวดีมาก จุดนี้คอนซีลเลอร์ไม่ต้อง ตรงที่รอยสิวนะ เขาแบบปกปิดได้ดีมาก อันนี้แค่ layer เดียวนะคะ อยากผิวเป๊ะกว่านี้ก็แตะเพิ่มแล้วก็บิวเอานะคะ ผิวก็ไม่ได้แบบดูหนาขึ้นเลย ผิวก็จะมีความเบลอดูเนียนๆนะคะ มีความ glow อะไรทำนองนี้ตลับเขาพกง่ายด้วยนะคะ ไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะเลย พับก็มีมาให้นะคะ แค่แตะวนแล้วก็ปาดที่ผิวจบเลยก็มีการเซตแป้งช่วงใต้ตาบางๆกับผ้าจมูกนิดๆหน่อย ส่วนจุดอื่นที่เห็นว่ามีความ glow เนี่ย อันนี้คือมาจากตัวรองพื้นเลย คือนอกจากผิวจะสวยแล้วตัวตลับเขาก็สวย เชียร์รุ่นนี้เลยเพราะเป็นความสวยที่สะดวกมาก